ขอใช้คำนี้นะคะ ใช้คำแบบตาม inner เลยนะ ถ้ามึงอยากมีบารมีมากกว่าใคร ถ้ามึงอยากมีอำนาจมากกว่าใคร วิปัสสนากรรมฐาน มึงต้องอยู่กับมันอย่างเงี้ยตลอดเวลา ทั้งวันทั้งคืน มึงจะสู้ใคร มึงจะเหนือกว่าใคร มึงจะเก่งกว่าใคร มึงจะชนะใคร มึงจะมีเงินมากกว่าใคร มึงจะมีอำนาจเหนือกว่าใคร มึงต้องเข้าวิปัสสนากรรมฐาน ต้องท่องพระคาถามหาจักรพรรดิอย่างเดียวด้วย แล้วต้องท่องอย่างนี้เท่านั้นด้วย ห้ามคิดเป็นอื่น ต้องนะโมพุทธายะอย่างนี้ตลอดเวลา แล้วต้องสัพเพเข้าตัว เอาบารมีรวมพระพุทธเจ้าทุกพระองค์เข้าตัว เอาบารมีพระมหาจักรพรรดิทุกพระองค์เข้าตัว เอาบารมีพระโพธิสัตว์ทุกพระองค์เข้าตัว ให้ทุกดวงจิตของพระพุทธเจ้าเข้าตัวด้วยสัพเพ แล้วปิดจบด้วยพุทธังธัมมังสังฆัง คุณจะเป็นจักรพรรดิ แล้วบริวารคุณจะเป็นพระโพธิสัตว์หมดเลย แล้วคุณจะมีอำนาจมาก เพราะพระคาถามหาจักรพรรดิ สมัยนี้คนต้องการอะไร คนต้องการอำนาจวาสนาบารมี คนต้องการอะไร คนต้องการอยู่เหนือกว่าชาวบ้าน จอยเป็นคนมีกิเลสอ่ะ <laughs> นี่ฉันสอนสวดคาถาเวทมนต์แบบแม่มดนะ ฉันไม่ได้สอนสวดแบบหลวงตามานะ การสวดพระคาถามหาจักรพรรดิอะ แค่คำว่าจักรพรรดิก็เหนือแล้ว รวมพลังจักรพรรดิอะ คือคนอะไร คือคนมานั่งวิปัสสนากรรมฐานท่อง นะโมตัสสะภะคะวะโต นิ่มๆนุ่มนิ่มอะไรอย่างเงี้ยเหรอ แล้วก็นอนแล้วก็มาเอาใจสบายใจไปเข้าวัดไปอย่ามายุ่งกับจอยเลย ถ้าอยู่กับจอยนะ เธอจะต้องสวดพระคาถามหาจักรพรรดิเพื่อให้ได้อำนาจ และเธอจะได้อำนาจทุกอย่างที่ต้องการจากบทสวดบทนี้ เข้าใจไหม สวดด้วยกิเลสนี่แหละ มันอยู่นานดี <laughs> ฉันบอกเลยสำนักฉันเนี่ยนะ ยิ่งใหญ่ <laughs> ฉันจะมีคนมานั่งสวดพระคาถามหาจักรพรรดิกันแบบนะโมพุทธายะดุดันมาก จะต้องมีตีกลอง พระพุทธไตรรัตนญาณดุดันไม่เกรงใจใคร นี่คือวิปัสสนากรรมฐานใส่ไหมใช่ พร้อมจะไปวิปัสสนาเข้าไปท่อง นะโมพุทธสะ <laughs> นี่คือมาดามจอยสอน ก็บอกแล้วมันเป็นอภิญญาจะเป็นของสาธารณะ หลวงปู่ดูสอนคนตามจริต หลวงปู่ดูว่ามันเป็นคนอย่างนี้ ใช่ มักใหญ่ไฟสูง อย่ามาวิปัสสนาปัญญาทายากินอะไรนี้ มันไม่ได้ผลโกรธมันไม่ทำให้ฉันลุกขึ้นไปปฏิบัติธรรมเข้าใจไหม คือไม่อยากปฏิบัติเลย แต่พอแบบเพิ่นหลวงปู่ใช้กับเราถูกจริตเราไง เข้าใจว่าภาพที่จอยเห็นนะ ก็เห็นแต่พระพุทธเจ้าองค์ใหญ่ๆ พระจักรพรรดิทรงเครื่ององค์ใหญ่ๆ แล้วเรารู้สึกเห็นพลังที่รุนแรงมาก เห็นแบบ เห็นสายฟ้าฟาด เห็นภาพแบบพระเห็นแบบพระโพธิสัตว์ลอยแบบเยอะมากๆ แล้วเราก็เห็นภาพพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ลอยมาแบบ แล้วแบบมารวมตัวกันนะแบบ แล้วก็กลายเป็นพระศรีอริยเมตไตรอ่ะ ท่านจะอัญเชิญพระพุทธเจ้าเป็นล้านองค์ใช่ป่ะ เพราะว่าท่านจะปิดอบายภูมิสร้างสวรรค์หรือสร้างนิพพานดังนั้นท่านต้องอัญเชิญพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ ทุกเป็นล้านใช่ล้านล้านเต็มคาราเบลจักรพรรดิ <laughs> มาดังนั้นเนี่ยพระศรีอริยเมตไตรจะต้องเป็นคนแบบนี้ พระศรีอริยเมตไตรจะต้องเป็นคนที่มีบารมีที่แบบสามารถนำพระพุทธเจ้า พระโพธิสัตว์ พระมหาจักรพรรดิลงมาได้ แล้วก็มานะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณตึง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 อย่างนี้เลย ก็คงไม่ให้ใครปฏิบัติแบบเคร่งเครียดหรอกให้ปฏิบัติแบบเบาๆแต่แค่รู้ว่า ปฏิบัติมากก็ได้แต้มบุญมากอะเนาะปฏิบัติท่องทีเดียวก็ได้แค่แต้มเดียวอะท่องมันทั้งวันทั้งคืนแบบหลวงตามาสอนก็ได้ทั้งวันทั้งคืนปะล่ะคุณไม่เห็นเหรอว่าทำไมหลวงตามาถึงได้มีแบบสำนักสงฆ์สำนักปฏิบัติธรรมแล้วคนก็ไปนั่งแบบสวดมนต์นะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณแล้วก็มีรูปหลวงปู่ดูอยู่ข้างหน้าเพราะเขาต้องใช้ vision ต้องเชื่อมกับหลวงปู่ดูภาพหลวงปู่ดู แล้วจิตก็ต้องมุ่งแต่ท่องอย่างเดียวไม่ใช่ว่าแบบ ท่องบ้างไม่ท่องบ้างเดินบ้างไม่เดินบ้างอะไรอย่างเงี้ยคือทุกขณะจิตแห่งการปฏิบัติอ่ะมันคือการแบบการเชื่อมบารมีการสวดพระคาถามาจักรมันจะได้เอฟเฟกต์ในเรื่องของบุญญาฤทธิ์กับอิทธิฤทธิ์ด้วยจากภาษาหรือคำแปลของพระคาถา มันเป็นผลพลอยได้พิเศษมากกว่าถ้าคุณบอกว่าไม่ฉันชีวิตฉันอยากจะหลุดพ้นอยากจะเบาๆเลยก็ ต้องไปสายอื่น